อ้าวมาจ้าคลิปนี้พามาแนะนำคาเฟ่ย่านคูบอนรามอินทรากันนะครับ โดยที่แรกจะเป็นคาเฟ่สไตล์แบบมินิมอลใช้สีดำกับสีขาวคุมโทนนะครับ ส่วนที่ที่สองนี่เป็นคาเฟ่สไตล์แบบร้านอาหารแนว rooftop ที่เพิ่งเปิดได้ประมาณสัก หก เดือนเท่านั้นเอง อาหารอร่อยมากๆนะครับ สดด้วยนะครับ กลางคืนก็บรรยากาศดีมากๆเลย ส่วนที่สุดท้ายเป็นคาเฟ่สไตล์สวนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกรุงเทพกันเลยทีเดียว พร้อมแล้วก็ไปฟินกับเรา rinfapafin กันเลยจ้า ถึงแล้วครับคาเฟ่ lowbattery เดี๋ยวไปดูข้างในหน่อยเป็นยังไง แล้วก็เรามากินอาหารกันนะ ไปครับ ที่แรกคาเฟ่ lowbattery เป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ในซอยคูบอน ยี่สิบหก รามอินทรานั่นเองนะครับ คาเฟ่นี้เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเลย ที่นี่นะฮะข้างในเขาตกแต่งเป็นสไตล์แบบมินิมอลนะครับ โดยใช้สีดำและสีขาวคุมโทนนะฮะ ขนมขนมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่นี่นี่นอกจากขนมก็ยังมีของคาวด้วยนะครับ เครื่องดื่มเขาก็เป็น signature แปลกแหวกแนวด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะขนาดเครื่องชงกาแฟยังเป็น lowbattery เลยน่ารักดีนะครับ บรรยากาศก็ออกทึมๆหน่อยนะฮะ เท่ๆดีนะครับ มีขายหมวก bucket hat ด้วยนะครับ สี่ร้อย บาทนะฮะ ใครสนใจก็มาซื้อได้เลย ที่นั่งในห้องสีขาวนี้เขาก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นที่นั่งแบบว่าเก้าอี้โต๊ะเป็นแบบใสๆนะฮะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบใต้ต้นไม้เท่ๆคูลๆกับเก้าอี้เปลือยนะครับ ออกไปด้านนอกกันนะครับ
Okay.
มาโซนด้านหลัง โซนนี้ก็จะเป็นที่นั่งมีอยู่สามหลังนะครับ เป็นตึก นี่ก็จะเป็นตึกดำนะฮะ เมื่อก่อนเขาจะเป็นเคาน์เตอร์นะ แต่เดี๋ยวนี้ย้ายเข้าไปข้างในละ ก็เลยกลายเป็นที่นั่ง ที่นั่งด้านซ้ายเป็นตึก เหมือนกันนะฮะ ก็นั่งเป็นโต๊ะได้หลายโต๊ะเลยนะครับ ประมาณสิบห้าคน ส่วนเรานั่งตึกนี้นะก็มีหลายที่นั่งเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะด้านในก็จะมีที่นั่งอยู่ประมาณสี่โต๊ะนะครับ เครื่องดื่มมาแล้ว อันนี้เป็น Black Orange นะครับ เดี๋ยวรออาหารมาทานกันเนาะ เป็นไงฮะบรรยากาศที่นี่พอได้ไหม
ดีค่ะเท่ดี
เท่ดีนะ
ดูลึกลับ
ก็เขาน่าจะย้ายมาจากตรงตึกนู้นนะครับ เมื่อก่อนก็มีแค่สามตึกนี่แหละ แล้วก็ย้ายเข้าไปข้างใน เลยทำให้มีที่นั่งเยอะขึ้น แล้วก็มีการปรับปรุงใหม่นะครับ เดี๋ยวไปทานอาหารกันเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เครื่องดื่มตัวแรกเป็นชากุหลาบนะครับ ขวดนี่เขาให้กลับได้เลยนะฮะ เท่ดี อีกแก้วก็ Black Orange นะครับ อร่อยมากๆเลยครับตัวนี้ ที่นี่เขาก็จะโฆษณาเป็นเน้นคั่วกลางนะครับสำหรับกาแฟ อันนี้ด้านใน มีที่นั่งให้สองชุดนะครับ ระวังตกน้ำด้วยนะ จานนี้เป็นเพสโต้สปาเกตตี้กุ้งย่างนะครับ ส่วนอีกจานหนึ่งก็จะเป็นข้าวผัดพริกพ่นไฟปูนิ่ม ของหวานก็จะเป็น banana croffle ไอศครีมนะครับ
ทรัฟเฟิลกรอบมากเลยอันนี้ไอศครีมทรัฟเฟิลนะคะ banana ไอศครีมทรัฟเฟิลของ
น่ากินมากเลยอ่ะ
ทรัฟเฟิลกรอบมาก
หน้าตาดีนะ ไอศครีม
เรา เหมือนเขาน่าจะโรย นูเทลล่าด้วย
ตอนนี้เราอยู่ตรง lowbattery นะครับ เมื่อกี้ก็ได้ทานอาหารกันแล้วเนาะ เป็นยังไงบ้างอาหารที่ทาน
อาหารอร่อยค่ะ ก็จะเป็นอะไรนะข้าวผัด ปูนิ่มทอดกรอบ
อ่า อร่อยดีนะครับ
ปูก็กรอบมากเลยกรอบอร่อย
ของผมก็จะเป็นพวก เอ่อ สปาเกตตี้นะครับ กุ้งกระเทียมมั้งใช้ได้ครับ กุ้งนี่เด้งๆ เนื้อแน่นๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวเส้นนี่ก็หอมกลิ่นโหระพาเลยนะครับ ก็ถือว่าอาหารใช้ได้เนาะที่นี่ครับ ส่วนของหวานก็สั่งเป็นคอฟเฟิลมาก็ใช้ได้
มีกล้วยมีสตรอเบอรี่ส้ม
อ่า แล้วก็ไอศครีมด้วย
มีไอศครีมวานิลา
เออ
วอฟเฟิลแบบกรอบอร่อย
ครับ แล้วตอนนี้เราก็ยืนอยู่บนดาดฟ้าของตึกหนึ่งของเขานะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นทั้งหมดสามตึก ก็สำหรับที่นี่ก็คงประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปหาคาเฟ่ที่อื่นต่อนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ชมภาพของที่นี่กันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปอีกคาเฟ่หนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวก็ถึงนะครับ ไปครับ ขับรถมาเพียงอีกแค่ เก้า นาทีนะครับ เราก็ถึงคาเฟ่ที่สองแล้วที่ชื่อว่าเคสสิบเก้านะครับ อยู่ถนนปัญญารามอินทรานะครับ อยู่ห่างจากซาฟารีเวิลด์มาเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับที่นี่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าข้างในนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ เขาจะมี step เป็นทั้งคาเฟ่ เป็นทั้งร้านอาหาร แล้วก็ข้างบนก็เป็นแบบแนว rooftop นะครับ ไปดูกันครับ rooftop ของเขานะครับข้างบน ตอนนี้ช่วงห้าโมงยังไม่ค่อยมีคนนะ อันนี้เป็น step ล่างลงขึ้นมานะฮะ step ล่างกับ step บนขึ้นมา ติดกับสนามกอล์ฟนะ แต่มองไม่ค่อยเห็นวิว ข้างล่างนั่นที่จอดรถของเขานะครับ เดินขึ้นมาก็จะเจอกับ อาคารที่เป็นที่นั่งได้ เป็นคาเฟ่และร้านอาหารไปในตัวนะครับที่นี่ เครื่องดื่มแก้วแรกเป็น lime soda เอสเพรสโซ่นะครับเป็นกาแฟนะครับ แก้วที่สองเป็นลิ้นจี่โซดานั่นเองนะฮะ บรรยากาศที่นี่ก็เหมือนแนวร้านอาหารนะครับ ก็มีทั้งสองโซนนะฮะในในร่มนะฮะ
โอ้ กุ้งตัวใหญ่มากเลย บิ๊กบึ้มมาก
เปิดเมนูมาก็เลยเห็นกุ้งแช่น้ำปลาน่ากินก็เลยสั่งมาหนึ่งจานก่อนนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็เลยสั่งปลากระพงผัดพริกไทยดำมาหนึ่งจาน แล้วก็กุ้งผัดพริกเกลือมาอีกหนึ่งจานนะครับ อิ่มเลย ถือว่าที่นี่เป็นอีกร้านที่แนะนำนะครับ มานั่งตอนกลางคืนนี่ชิลมากๆเลย เขามีวงดนตรีสดด้วยนะตรงนี้นะครับ แต่เราไม่ไหวละต้องกลับบ้านก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพาไปอีกคาเฟ่หนึ่งในวันรุ่งขึ้นนะครับ บรรยากาศตอนค่ำคืนนี่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบอยู่ตอนเย็นๆนะฮะดีจริงๆนะครับอ้าวเดี๋ยวไปดูภาพสวยๆของที่นี่กันนะครับไปครับ ข้ามมาอีกวันหนึ่งนะครับ เราพาไปที่คาเฟ่ที่ชื่อว่า Botanist Activity Space and Cafe นะครับ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในซอยหทัยราษฎร์นั่นเองนะครับ เปิด เก้าโมงถึง หกโมงปิดวันจันทร์นะครับ ที่นี่เป็นคาเฟ่แนวสวนนะครับ ซึ่งเป็นสวนที่ใหญ่มากที่สุดในกรุงเทพนะฮะแล้วก็มีต้นแคคตัสด้วยนะครับ มีน้ำตกด้วย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในเป็นยังไงนะ นี่ซื้อบัตรด้วย
เสาร์อาทิตย์เฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ
แต่ว่า เข้ามาแล้ว
มาค่ะ อันนี้อีกคาเฟ่หนึ่งนะคะ เรามาแวะกันที่ Botanist Activity Space and Cafe ค่ะ
Activity เออที่ยาวๆนะ
เป็น <laughs> เป็นคาเฟ่แบบธรรมชาติมากเลยนะคะ วันนี้เราก็ พามาเยี่ยมชมมีทั้งสวนพฤกษชาติ
นี่น้ำตกด้วย
แล้วก็มีน้ำตกมีสัตว์ต่างๆแยะมากมายรวมถึงมีแคนตัสด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
เดินตรงเข้ามาทางด้านซ้ายมือนะครับ เราก็จะไปเข้าเรือนแคนตัสกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นี่ก็จะเป็นแต่ ต้นตะบองเพชรนะฮะ แล้วก็พืชเมืองร้อนทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามมากๆครับตรงนี้ ถ่ายรูปก่อนนะครับ ถัดจากเรือนแคนตัสเข้ามาก็เป็น ร้านคาเฟ่นะครับซึ่งมีเคาน์เตอร์เพื่อที่จะสั่งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารขนมตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกที่นั่งได้เลยซึ่งจะมีทั้งข้างล่างและข้างบนแล้วก็ outdoor นะฮะส่วนใหญ่ก็จะนั่งกันใน indoor มากกว่าเพราะว่าข้างนอกค่อนข้างร้อนนะครับ ที่นี่มีจำหน่ายพวกต้นตะบองเพชรด้วยนะครับก็สามารถที่จะเลือกซื้อไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ในการถ่ายรูปด้วยนะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆทุกคนไปชมบรรยากาศภายนอกก่อนนะครับแล้วก็กลับมาทานขนมกับเครื่องดื่มกันแล้วก็ไปชมบรรยากาศที่เหลือกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีสัตว์ต่างๆให้เลือกชมด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยครับไปเลย
Okay.
สวนหลัง อาคารนะครับก็ยังมีเป็น ที่นั่งให้นะแล้วก็มีเขาเล่นดนตรีสดด้วยนะตรงนี้ เดี๋ยวต้องลงไปข้างล่างนะครับ เครื่องชงกาแฟก็เป็นลามาซ็อกโคนะครับอย่างดีเลยนะแล้วก็ตรงนี้เป็นการทำชาเขียวให้ดูนะครับ เครื่องดื่มแก้วแรกเป็นยูสุโซดามัทฉะนะครับแล้วก็เป็น dirty นะฮะตัวนี้แล้วก็เป็นโมจิด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเค้ก red velvet ขนมโมจิเขาอร่อยมากเลยนะครับเดี๋ยวเราทานกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศข้างนอกซึ่งมีเยอะมากแล้วครับแล้วก็มีสัตว์ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับไปครับ โซนด้านหลังนะครับตรงนี้มี น้ำด้วยใช่ไหม สามารถที่มาถ่ายรูปได้เลย
เสียงธรรมชาติมากมันนกร้อง
มีนกร้องนะครับอันนี้เป็นสะพานไม้ ตรงนี้เป็นธรรมชาติมากนะครับ ต่อเชื่อมกับทางไม้สะพานไม้สะพานเหล็กต่างๆของเขา ที่นี่ถือว่ามี ต้นไม้เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวมีอีกหลายจุดให้ดูนะไปดูกัน เมียแคทก็มี โอ้ยหาอาหารกันใหญ่เลย ไม่มีอะไรให้กินนะจ๊ะ
มีนก
นก จะลงมาไหมมันจะลงมากินไหม ไหนนก
สีสวยมาก แต่เต่าเยอะมากเลย กี่ตัวหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ด แค่ตัวคือกี่ตัว
เลื่อนเลื่อน <laughs> ว้าย ดีนะประตูเขาไม่พัง เตาเกียง
ก็วันนี้นะคะก็คงจะจบกันด้วยส่งท้ายด้วยคาเฟ่ที่นี่นะคะ คาเฟ่ Botanic Botanist เนาะ
Botanist Botanist
Activity Space and Cafe
ชื่อยาวมาก
<laughs> ชื่อยาวแล้วก็พื้นที่กว้างขวางจริงๆเลยค่ะ อย่างตรงที่เรานั่งนี้ก็จะเป็นเหมือนสระบัว บัวแบบใบใหญ่มากเลย
เขาเรียกบัววิกตอเรีย
นะคะ เป็นธรรมชาติมากๆนะคะ ก็ที่นี่ก็เป็นอีกที่ที่สร้างความประทับใจให้เราเนาะ
อืม
อาหารเครื่องดื่มอร่อย ขนมอร่อยโดยเฉพาะ
ใช่ ขนมอร่อย
โมจิ
โมจิเออโมจิช็อกโกแลตเนาะ
โมจิอ่านูเทลล่า
อ๋อโมจินูเทลล่า
อร่อยมากอ่ะ อยากกินอีก
อืมแล้วก็ด้านหน้าเป็นต้นตะบองเพชร
ใช่เรือนแคนตัสนะคะ
เรือนแคนตัสแล้วก็ข้างในก็จะเป็นสวนกว้างมากแล้วก็ข้างในสุดก็จะมีวงดนตรีนะครับ พวก
มีสวนสัตว์
สัตว์ต่างๆเยอะแยะเลยโดยเฉพาะนกนี่เยอะมาก
อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่แนะนำเลยร่มรื่นดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
โอเคยังไงฝาก
กดไลค์ กดแชร์ Subscribe
rinfapafin ด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้า
ค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
บาย
ก็จบลงไปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะ เดี๋ยวไปดูภาพสวยๆของที่นี่กันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ